แชร์ 3 ส่วนผสมตัวเด็ดนะครับที่ช่วยเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ใครรู้สึกว่าผิวแห้งเป็นทะเลทรายซาฮาราอย่าพลาดในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันนังโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลุงจะมาเอาใจคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง ผิวขาดน้ำใครที่รู้สึกว่าผิวร้องว่าช่วยด้วย ช่วยเติมน้ำให้กับหนูด้วย ในคลิปนี้นะครับลุงก็เลยจะมาแชร์เป็น 3 ส่วนผสมเด็ดๆนะครับที่คัดมาแล้วว่าสามารถช่วยเติมน้ำเติมความชื้นให้กับผิวนะครับให้ผิวดูชุ่มชื้น ดูฉ่ำน้ำขึ้นได้ แล้วท้ายคลิปนะครับจะมา review ไอเทมเด็ดๆที่มีส่วนผสมนั้นๆอีกด้วยนะครับถ้าใครที่ผิวแห้งอย่าพลาดในคลิปนี้เลย แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งๆกันด้วยนะครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนผสมแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับส่วนผสมแรกนะครับเชื่อว่าหลายคนรู้จักหลายคนต้องเคยใช้กันอย่างแน่นอน เพราะว่าโด่งดังมากๆในยุคนี้นะครับนั่นคือ hyaluronic acid นั่นเองนะครับ สำหรับ hyaluronic acid นะครับเขามีชื่อย่อว่า HA นะครับเขาจะมีคุณสมบัตินะครับช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำนะครับได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง 1,000 เท่า แล้วก็ยังมีความสามารถในการกักเก็บน้ำกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับเมื่อเราใช้เขาแล้วนะครับจะช่วยในเรื่องของการให้ผิวนะครับมีความชุ่มชื้น มีความอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อมานะคะสำหรับส่วนผสมที่2นะครับคุณผู้ชมนั่นคือ squalane นะครับสำหรับ squalane นะครับต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันมีความโด่งดังมาก เขาเป็นที่นิยมกันมากๆนะครับในต่างประเทศนะครับคือฝรั่งเนี่ยเขานิยมเอาเจ้าตัว oil ที่เป็น squalane เนี่ยนะครับมาทาหน้าเฉยๆแบบนี้เลย ให้มีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับเขาจะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับล็อกความชุ่มชื้นด้วยความที่เขาเป็น oil แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะครับลดอาการระคายเคืองต่างๆ ได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยนะครับและส่วนผสมสุดท้ายนะครับส่วนผสมที่3นะครับนั่นคือเซรามายนะครับ เซรามายนะครับสำหรับเจ้าตัวเซรามายเนี่ยนะครับเขาจะเป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งนะครับที่จำเป็นต่อผิวนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับผิวเรามากๆ ช่วยในเรื่องของการเสริมชั้นผิวนะครับหรือว่า barrier ผิวนะครับให้มีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ลุงต้องบอกว่าเจ้าตัวเซรามายเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยมีความนิยม หรือว่าไม่ค่อยเป็นเทรนด์ในบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับคือมันอาจจะมีการจุดประเด็นมาสักนิดหน่อย แต่ก็สุดท้ายมันก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเทรนด์คือผิวต้องขาวต้องใสต้องพุ่งต้องออร่า สุดฤทธิ์นะครับแต่ไม่ค่อยเสริมปราการชั้นผิวให้มีความแข็งแรง เมื่อผิวเราแข็งแรงแล้วนะครับมันจะแพ้อะไรได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การที่ผิวแข็งแรงเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของผิวที่สุขภาพดีมากๆครับเอาละครับต่อมาลุงจะมา review ไอเทมเด็ดนะครับที่ลุงคัดมาแล้วว่าสามารถเติมน้ำเติมความชื้นให้กับผิวได้แบบดีจริงๆ ใครที่ผิวร้องว่าช่วยด้วยช่วยเติมน้ำให้กับหนูด้วย แนะนำว่าต้องเล็งสักตัวนะครับสำหรับตัวแรกเลยนะครับ นั่นคือตัวหลักเลยนะครับของลุงนะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลยเป็น L'Oreal นะครับ Revitalift 1.5% Hyaluronic Acid Serum นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างที่ชื่อเขาบอกเลยนะครับเขามี Hyaluronic Acid ที่เข้มข้นถึง 1.5% สามารถหวังผลได้ในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิว เติมความชื้นให้กับผิว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เมื่อใช้ไปแล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้ามันชุ่มชื้นได้จริง แล้วก็ผิวดูอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันขาดน้ำตัวนี้ลุงก็แนะนำนะครับ เพราะว่าลุงก็เป็นคนที่ผิวมันขาดน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อใช้ไปแล้วรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นจากด้านในดีมากๆครับ ต่อมานะครับสำหรับไอเทมที่2นะครับ ไอเทมนี้เป็นฝีมือของคนไทยแล้วก็หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีมากๆนะครับ นั่นคือเจ้าตัวเชอร์สกินแคร์นะครับ อันนี้เป็น Baby Skin Serum นะครับ เขาจะเน้นส่วนผสมหลักๆเลยคือ Hyaluronic Acid เหมือนกันนะครับนำเจ้าตัว Hyaluronic Acid มาใช้ช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิวเติมความชื้นนะครับ แล้วเขาก็เคลมว่าสามารถช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะครับ ให้ผิวดูอ่อนเยาว์ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ลุงว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเขาทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ และอากาศบ้านเราคือมันร้อนมากนะครับ ใครที่ไม่อยากได้เซรั่มที่แบบเหนียวเหนอะหนานะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบาซึมได้เร็วนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนานะครับ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนไทยแล้วก็อากาศร้อนๆของบ้านเรามากๆครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับไอเทมที่3นะครับ ไอเทมนี้เคยติด favorite นะครับของลุงแบบหลายเดือนมาก แต่ช่วงนี้นะครับลุงต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันมีไอเทมหลายๆไอเทมที่ต้องลองต้องทดลองต้อง review นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ยังอยู่ในดวงใจตลอดเวลานะครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลยจาก Mizumi นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า One Drop Power Hydrate Serum นั่นเองนะครับ เป็นเซรั่มที่ช่วยเติมน้ำให้กับผิวเติมความชื้นให้กับผิวนะครับเขามีส่วนผสมหลักๆ ที่เขาชูมาเลยคือ 12% ไฮยาลูรอนนะครับ แล้วก็บวกกับเซรามายอีกด้วย เรียกว่าตัวนี้นะครับสามารถเสริมชั้นผิวให้มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ผิวดูสุขภาพดี ดูมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งลุงใช้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าผิวดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยแพ้อะไรได้ยากมากขึ้นจริงๆนะครับ ตัวนี้เห็นมากับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าติดใจในผลลัพธ์ชอบในผลลัพธ์มากๆครับ และทั้งหมดนี้นะครับลุงมาแชร์ให้ฟังนะครับ เป็นแนวทางเป็นไกด์ให้ดูนะครับสำหรับส่วนผสมที่ช่วยเติมน้ำให้กับผิว นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับส่วนผสมแล้วก็ skincare ที่ลุงมาแชร์ในวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากทราบว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเผื่อลุงเนี่ยจะได้เอามาแชร์เพิ่มเติมนะครับสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กันมากๆนะครับในคลิปหน้าลุงจะเอาอะไรมาฝากอย่าลืม กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย